ข่าวร้ายเช้านี้ เชลซีเสียมาดูเอเก้ให้กับอาร์เซนอล ห้าสิบ ล้านปอนด์ ผมจากใจ เด็กเชลซีนะ ผมอาจจะเห็นต่างจากแฟนๆเชลซีหลายๆคนนะที่แบบอยากจะขายไอ้โนนี่มากๆอ่ะ แต่ผมเนี่ยแม่งชอบ เป็นคนหนึ่งที่อาจจะเล่นขัดใจหรืออาจจะแบบดูแล้วจังหวะสุดท้ายพื้นที่สุดท้ายมันอาจจะยังไม่ดีใช่ไหม บางทีก็ ฝืนเล่นอยู่คนเดียวเห็นแก่ตัวอะไรยังไงเนี่ย แต่ดูแล้วเนี่ย ปีกสมัยเนี้ยแนวเนี้ยเชิงเนี้ยกล้าลากกล้าลุยกล้าเลี้ยงกล้าตะลุยหายากมากเลยนะ คือมันกล้าได้กล้าเสียในทีมสิบเอ็ดคนเนี่ยมันจะต้องมีแบบนี้คนหนึ่งในการจู่โจมเว้ยผมพูดตรงๆเลย คือมึงจะลากไปทะเยอทะยานไปอะ ผ่านไม่ผ่านไม่รู้อะแต่มึงกล้าไว้ก่อนแล้วปืดไปอะ ความเร็วของมาดูเอเก้เนี่ยเป็นจุดเด่นเลยนะในเรื่องของ speed ยาว speed ต้นเนี่ยการเลี้ยงอะไรเงี้ยมันอาจจะดูไม่คล่องตัวลากบอลไม่ติดเท้าแต่ speed ยาวเนี่ยมันแบบ มันเผาคู่ต่อสู้ได้เวลาแบบมันก้าวแต่ละก้าวอ่ะขามันยาว นี่แหละเป็นจุดที่เป็นพลังทำลายล้างดีๆของเราเลยนะถ้าเวลาเกมตันๆหรือว่ามีพื้นที่เยอะๆอ่ะ มาดูเอเก้จะเฉิดฉาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อายุมันยี่สิบสามผมว่ามันยังไปได้นะ ลองดูแบบลองวัดดูแบบพวกสมัยก่อนนะให้เวลามันอะ โรนัลโดอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะจะมาพีคนี่แหละยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยมาแบบสุดๆเนี่ย <laughs> แต่หลายๆคนก็เอาเอาไปเปรียบเทียบกับพวกยามาลอะไรอย่างเงี้ยไง ยามาลแห่งเชลซี อาเยนร็อบเบนอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนใช่ป่ะผมว่ามันมีความแบบมันมีกลิ่นแบบร็อบเบนนะแต่มันยังไม่เนียบเท่าไงแต่ถ้ามันอืมถ้ามันปั้นอีกนิดนะ ก็ยินดีด้วยกับอาร์เซนอลแล้วกันครับที่ได้ไปนะครับ โคตร เสียใจเลย สงสัยเราจะไปได้กานาโชแทนว่ะกูว่านะต้องหาปีกมาเพิ่มอีกคนอย่างแน่นอนไอ้เหี้ย